รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์วันนี้ก็ลงพื้นที่จังหวัดsongkhlaเช่นเดียวกันนะคะ ไปติดตามเรื่องของการบริหารจัดการน้ำในช่วงหน้าแล้งของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อที่จะบริหารจัดการน้ำในส่วนของพื้นที่ภาคใต้ค่ะ ซึ่งวันนี้ที่สำนักงานชลประทานที่ สิบหก จังหวัดsongkhlaนะคะ ทางด้านดรเฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ พร้อมคณะก็ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์อุทกภัย และก็แนวทางการบริหารจัดการน้ำฤดูแล้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของพื้นที่ภาคใต้ โดยทางด้านของคุณอเนกการสังวร ผู้อำนวยการสำนักเครื่องจักรกลกรมชลประทานระบุว่า สถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้ในช่วงไตรมาสสุดท้ายปีที่ผ่านมาค่ะ อิทธิพลของพายุและร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณภาคใต้ ส่งผลให้เกิดฝนตกหนักในหลายพื้นที่ค่ะ กรมชลประทานนะคะ จึงได้มีการกำชับนะคะ ให้ทุกโครงการในพื้นที่ภาคใต้ บริหารจัดการน้ำในอ่างเก็บน้ำให้อยู่ในเกณฑ์ควบคุม พร้อมเพิ่มศักยภาพการระบายน้ำในแหล่งน้ำต่างๆ พร้อมทั้งเตรียมพร้อมเครื่องจักรเครื่องมือกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย หน่วยประจำจุดในพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วม นอกจากนี้นะคะก็สำหรับแนวทางการบริหารจัดการน้ำฤดูแล้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในพื้นที่ภาคใต้ค่ะ กรมชลประทานได้มีการดำเนินการตามมาตรการบริหารจัดการน้ำฤดูแล้ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทับหกสิบห้า ทั้ง แปด มาตรการค่ะ โดยเฉพาะการเร่งเก็บกักน้ำจัดหาแหล่งน้ำสำรองในพื้นที่เสี่ยงภัยแล้ง พร้อมจัดสรรน้ำให้สอดคล้องกับปริมาณน้ำต้นทุนที่มีอยู่ในพื้นที่ตามลำดับความสำคัญของกิจกรรมการใช้น้ำเช่น การอุปโภคบริโภค ระบบ ขออภัยค่ะ ระบบนิเวศ การสำรองน้ำไว้ใช้ในช่วงต้นฤดูฝน การเกษตร และก็การอุตสาหกรรมเป็นต้น รวมทั้งวางแผนสนับสนุนการเพาะปลูกพืชในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยก่อนเป็นอันดับแรก นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีการจัดเตรียมน้ำสำรองสำหรับพื้นที่ลุ่มต่ำ เพื่อสนับสนุนน้ำเตรียมแปลง และก็เฝ้าระวังคุณภาพน้ำในแม่น้ำสายหลักสายรอง ให้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน พร้อมติดตามประเมินผลให้เป็นไปตามแผนที่ได้กำหนดไว้ สิ่งสำคัญก็คือเรื่องของการสร้างการรับรู้สถานการณ์น้ำ และก็แผนบริหารจัดการน้ำ โดยการบูรณาการร่วมกันของทุกภาคส่วน เพื่อให้มีปริมาณน้ำที่เพียงพอใช้ไปจนถึงฤดูฝนหน้า ในการนี้ทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มีการมอบหมายนะคะ และก็มอบนโยบายให้ทุกโครงการชลประทานในพื้นที่ภาคใต้วางแผนบริหารจัดการน้ำทั้งในช่วงฤดูฝนฤดูแล้งให้ครอบคลุม และเกิดประสิทธิภาพสูงสุด การเตรียมพร้อมเครื่องจักรเครื่องมือให้สามารถออกปฏิบัติงานได้ตลอดเวลา การวางแผนแก้ไขปัญหาต่างๆไว้ล่วงหน้า การติดตามและก็เร่งรัดงานโครงการต่างๆ ที่ประชาชนได้ร้องขอมานะคะ ซึ่งโครงการดังกล่าวนะคะ บอกว่าตอนนี้ได้มีการมอบหมายให้ทางด้านชลประทานในพื้นที่ต่างๆของภาคใต้เข้าไปดูแลนะคะ แล้วก็ดูประเมินเรื่องของความเสี่ยงสำหรับการขาดแคลนน้ำกินน้ำใช้ในช่วงหน้าแล้งปีนี้ด้วยค่ะ